เวลาที่เรานอนนะครับให้จินตนาการ ที่ผมบอกว่าให้ซ้อมนะครับ ให้ซ้อมดูลมหายใจเวลานอนให้รู้ร่างกายตนเองเวลานอนเพราะวันหนึ่งเราต้องตายถ้าเราฝึกไว้ตั้งแต่ตอนนี้ตอนนั้นเราจะไม่ตกใจไม่กลัว ผมจะ แนะวิธีนะครับแนะวิธีเจริญมรณานุสติก่อนนอนให้ นะครับก่อนนอนเนี่ยให้ทุกท่านนะครับทุกท่านนี่อาบน้ำก่อนนอนถูกไหมครับมีใครไม่อาบน้ำก่อนนอนมีไหมอาบน้ำก่อนนอนนะครับ ให้สบายเนื้อสบายตัวเอนกายลงนะครับ หมอนที่เราคุ้นเคยเตียงที่เราคุ้นเคย นอนจัดท่าจัดทางให้มันดีๆ ให้มันเป็นระเบียบ แล้วพอนอนเสร็จปุ๊บ ก่อนที่จะหลับตาให้ทำความรู้สึกโล่งโปร่งสบาย หลับตา หลับตาเสร็จ ให้รู้สึกถึงลมหายใจเล็กๆนี่ทำง่ายไหมครับ อาบน้ำเสร็จโล่งโปร่งสบายนอนหลับตาหลับตาทำความรู้สึกสบายแล้วก็เริ่มรู้จักลมหายใจเล็กๆแล้วก็เริ่มจับความรู้สึกตั้งแต่ปลายเท้า ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ปลายเท้าเลยนะครับ ไล่เลยมาจนถึงข้อเท้าถึงหัวเข่าถึงต้นขาขึ้นมาเรื่อยๆถึงสะเอวถึงท้องนะครับถึงหน้าอก ถึงคอถึงใบหน้า ถึงศีรษะ แล้วก็ลองไล่ตั้งแต่ศีรษะลงมาเรื่อยๆถึงปลายเท้า ไล่ดู จับความรู้สึกดูว่าตอนนี้มันรู้สึกอะไรเจ็บปวดตรงไหน ร่างกายมันเป็นอย่างไรนะครับจับความรู้สึกดู จับความรู้สึกดูเท่าที่ดูได้นะครับไม่ต้องจริงจังกับมันมาก สบายๆ แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าการพิจารณาร่างกาย เป็นธรรมะข้อหนึ่งก็คือการรู้กาย นะครับเมื่อเราพิจารณาร่างกายแล้ว นะครับอาจจะกลับมารู้ที่ลมหายใจก็ได้ แล้วทำความรู้สึกที่ลมหายใจกลับไปสู่เหมือนตอนที่พระพุทธองค์ท่านพูดนะครับ ว่าให้ทำตนประหนึ่งนายทวารเฝ้าประตู ลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้นะครับเกิดความคิด ให้เห็นว่าความคิดเกิดแล้วดึงกลับมา ดึงกลับมารู้อยู่ที่ลมสบายๆ นะครับแบบนี้เราก็จะได้ทำอานาปานสติด้วย ถูกไหมครับ แล้วเราก็ นึกน้อมรำลึกนะครับ ถึงผู้มีพระคุณ ค่อยๆนึกไล่ไป ในชีวิตเราใครมีบุญคุณกับเราบ้าง นะครับยังจำคุณครูสมัยประถมได้ไหมครับ จำได้ไหม ถ้าจำได้นึกหน้ามาบ้างคนไหนที่ดีกับเราเอาตั้งแต่ไกลตัวมาก่อน เจ้านายที่เคย ให้การงานเราทำ คนที่เคยอบรมให้วิชาความรู้กับเราพระที่เคยสอนเราครูบาอาจารย์ที่เรานับถือ แล้วก็ท้ายที่สุดก็คือพ่อแม่ นึกถึงบุญคุณท่านนึกถึงความสุขที่ได้อยู่กับท่านนึกถึงความอบอุ่น นึกถึงเสียงที่อ่อนโยนของท่าน พอเรานึกแบบนี้ครับ ให้เรารู้สึกว่าขอบคุณท่านเหล่านี้ ให้กำหนดในใจ ว่าขอบคุณท่านเหล่านี้ ที่ช่วยเหลือชีวิตเราจนชีวิตเราเนี่ยมาถึงทุกวันนี้ มาถึงจุดนี้ที่กำลังนอนอยู่ตรงนี้ นะครับ เมื่อเราระลึกแบบนี้เสร็จแล้ว ให้เราระลึกถึงบุญกุศลที่ตนเองได้ทำ เวลาที่เรานอนเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วให้จินตนาการ ที่ผมบอกว่าให้ซ้อมนะครับ ให้ซ้อมดูลมหายใจเวลานอนให้รู้ร่างกายตนเองเวลานอนเพราะวันหนึ่งเราต้องตายแล้วมันจะเป็นคล้ายๆกันนี่แหละ ถ้าเราฝึกไว้ตั้งแต่ตอนนี้ตอนนั้นเราจะไม่ตกใจไม่กลัว เวลาที่เราลมหายใจสุดท้ายเนี่ยครับหรือเรานอนเกิดเราหายใจไม่ออกถูกไหมครับ เราหายใจไม่ออกถ้าเราไม่ได้ซ้อมไว้ก่อน อ้าวทีนี้แย่เลย เกิดความปั่นป่วนในจิตใจเกิดความกลัวแต่ถ้าเราซ้อมทุกคืนก่อนนอน อย่างที่ผมบอกคือทำตัวสบายนะครับสบายๆนอน แล้วก็จับความรู้สึกนะครับ ตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมา ตั้งแต่ศีรษะลงไปนะครับ จับความรู้สึกอย่างนี้อ๋อร่างกายเราเป็นแบบนี้นะครับคิดขอบคุณผู้มีพระคุณ นี่คือการแสดงกตัญญูกตเวทิตา แล้วคิดถึงบุญกุศลที่ตนเองได้กระทำมานี่คือน้อมจิต เวลาที่เราคิดถึงบุญกุศลที่ตนเองได้กระทำมาคือเราคิดถึงก้อนบุญ ก้อนของความรู้สึก ที่มีความปิติอิ่มเอมความสุขในขณะที่เราทำ ผมจึงบอกให้จำไว้สะสมความรู้สึกนี้ไว้มากๆนะครับไปทำบุญที่ไหนจำไว้จำความรู้สึกไม่ต้องจำจำนวนเงินนะ ไม่ต้องจำว่าเราทำเท่าไหร่อย่างนั้นมันเดี๋ยวมันโลภ จำความรู้สึกมีความสุข จำไว้ นะครับแล้วก็ขอบคุณตัวเองคิดถึงบุญกุศล ขอบคุณตนเองที่ตนเองได้ทำ จากนั้นนะครับให้คิดถึงพระรัตนตรัย คิดถึงบุญคุณพระพุทธเจ้าให้จินตนาการว่าเนี่ยหลักธรรมของท่านเนี่ย มันดีมันช่วยคนในโลกช่วยสัตว์ ให้พ้นจากความทุกข์ ตั้งแต่มนุษย์นะครับตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานต่างๆตั้งแต่เทวดา ช่วยทั้งหมด ให้ผู้อื่นมีจิตใจที่เมตตากรุณามากขึ้นมากขึ้น เมื่อคิดถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเนี่ย ก็ให้จำนะครับกลับมาที่การทำอานาปานสติ อานาปานสตินี่ให้ทำตัวเองเหมือนอะไรครับ เหมือนยาม ยามทำอะไรครับ เฝ้าประตูประตูคืออะไรครับ คือลมหายใจคือโพรงจมูก นะครับใครเข้ามาให้รู้ใครออกไปให้รู้ไอ้ใครที่ว่านี่คืออะไรครับ ลมหายใจ ทีนี้รู้ลมหายใจสักพักหนึ่งเกิดความคิดทำยังไงครับ ก็กำหนดคิดหนอ กำหนดคิดหนอเสร็จทำยังไงครับ กลับมารู้ที่ลมหายใจ เท่านี้เอง ทำแบบนี้ครับ หลับตาสบายๆ คิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็หลับตาสบายๆ แล้วก็ กำหนดรู้ที่ลมหายใจ ปล่อยให้มันเบาไปเรื่อยๆ เบาไปเรื่อยๆ เบาไปเรื่อยๆ ความคิดค่อยๆหาย ค่อยๆหายไป แล้วก็หลับไป